งานเกษตรกำแพงแสนครับผมมาเดินเที่ยววันนี้วันที่6ธันวาคม59ก็พอดีแม่ค้าที่เคยเจอกันรู้จักเขาทักทายมาถ้าไม่ทักทายก็จำไม่ได้นะ ก็เป็นร้าน เขาคือภาษาผมเขาเรียกว่ากูใช้กล้วยอ่ะ อันนี้เขาเรียกอะไรนะ กุยช่ายกุยช่ายกุยช่าย สวัสดีครับน้องครับชื่ออะไรครับ ไม่ได้เจอพี่ก็ไม่ค่อยจำชื่อไว้นะน้องอะไรนะ น้องด้วยน้องด้วยชื่ออะไร แฮม แอม น้องแอมกำลังผัดหน้ากินเลยนะครับ กุยช่ายใช่ไหม ร้านนี้ก็เป็นแฟนกันใช่ไหมครับ น้องชื่ออะไรนะครับ น้องออย ในงานเกษตรแฟร์ครั้งที่20กำลังทำง่วนอยู่เลยนะ และในงานนี้มีกี่รสเอ่ย
ห้าค่ะห้าวันนี้มีครบวันนี้มีครบ
วันนี้มี 5 นะ
วันนี้มี
ได้แก่ผัก
ใช่กุยช่ายหน่อไม้วุ้นเส้นเผือกข้าวโพด
หน่อมะ ได้ไหม ผักกุยช่ายข้าวโพดอันนี้คือเผือก
เผือก อันนี้เป็นกะหล่ำปีวุ้นเส้น
วุ้นเส้น หน่อไม้
ไม้
แล้วก็นี่คือที่ทอดเสร็จแล้วนะครับ ที่ทอดเสร็จแล้วแล้วก็จะมีน้ำจิ้มแล้วแต่บางคนก็ชอบหวานหน่อยใช่ไหมก็จะใส่น้ำจิ้มปรุงไปบางคนไม่ชอบ อันนี้จะเป็นแป้งแป้งนี่คือเราทำเตรียมไว้แล้ว
ใช่ค่ะแป้งเป็นแป้งสดแป้งทำวันต่อวัน
อ๋อ เตรียมแช่แข็งมาหรือเรามาทำแบนๆปั้นที่นี่เลยหรือไง
สดทุกอย่าง
สดทุกอย่างก็คือนั่งทำที่นี่เลยอ๋อ ดูกรรมวิธีการทำนิดหนึ่ง ดูนะครับ นี่นะ แล้วก็จับจีบเขาทำทรงเหมือนกะหรี่ปั๊บนะครับ นี่ส่วนน้องออยเขาก็ทำไส้ผักอยู่ ไส้ที่คนนิยมมากที่สุดไส้ผักใช่ไหม
มันเป็นไส้ดั้งเดิม
ไส้กุยช่าย ร้านนี้คือส่วนที่ทอดการทอดนี่ใช้เวลาประมาณเท่าไหร่นะครับ
ประมาณ5 นาทีครับ
ต่อ1ชิ้น กลับ
ต่อหนึ่งกระทะครับผม
ก็ต่อ1กระทะก็ประมาณเนี่ยนะประมาณสัก
ประมาณ5-6 นาทีครับ
อยู่ที่ประมาณสัก30ชิ้นได้นะ รสชาติก็อร่อยคงไม่ต้องบอกอยู่แล้วผมเคยชิมไปแล้ว น้องออยเชิญหน่อย อันนี้คือชื่อร้านเขานะเขาก็จะไปออกงานทั่วๆ
เอา
มีลูกค้ามานะครับ
มีกุยช่ายมีเผือกมีข้าวโพด
เอาอย่างอันเท่าไหร่นะ
7 บาท6 อัน
แป้งบางไส้เยอะ6ชิ้น40 10ชิ้น70บาทฟรี1ชิ้น ครับ ก็มีลูกค้า อ่ะสุดท้ายละเดี๋ยว น้องออยเชิญชวนท่านผู้ชม
เหมือนเดิมเลย
ว่า
อย่าลืมแวะมาอุดหนุนกันนะคะ งานเกษตรแฟร์
มีทุกปีนะช่วงเดือนธันวาคม
ธันวา
อยู่ประมาณวันที่เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่
อ่า
ต้นเดื
สองถูกต้องต้นเดือน
อนธันวา มีประมาณ10 วัน นี่ผมมาเที่ยววันที่6เดี๋ยวถ้าว่างเดี๋ยวรีบไปลงให้ ยังมีจนถึงวันที่
วันที่11
11รีบมาได้อยู่ในโซนอะไรเนี่ย
OTOP ค่ะ
โซน OTOP ทิศไหนเอ่ย
หน้าคณะสัตวแพทย์
หน้าคณะสัตวแพทย์ใครหาไม่เจอก็เดินถามนิสิตนักศึกษาได้นะครับเจ้าหน้าที่ได้โอเค เบอร์โทรติดต่อได้แก่เบอร์
087ค่ะ 120 6315
ครับขอบใจน้องออยมากนะครับนี่โอ้ทำสดเสร็จใหม่ๆสดสดร้อนๆน่ากินมีที่รองซับน้ำมันลงไปด้วย โอเคนะครับสวัสดีครับ